ไส้อันนี้สาวเดือนสั่งมาค่ะพี่น้องไส้สั่งมาแล้วก็เอามาเฮ็ดเองแบบว่าไส้ใหญ่ไส้นะ อู้เป็นแซ่บแต่หอมหอมหอมพี่น้องเอ้ยอู้ เฮ็ดกินหลายๆมื้อค่ะพี่น้อง แหนมหมูมื้อนั้นก็กินผู้เดียวพี่น้องเบิดเลย กินจนเบิดผู้เดียวเลยบ่ได้กินเลยจ้ะ แหนมหมูแผ่นใหญ่ๆ หลุดมือปรุง สวัสดีค่ะสาวเดือนจ๋ามาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องจ๋าวันนี้สาวเดือนได้อะไรเลยพี่น้องปาดก็ไม่ใหญ่คักใหญ่เนี่ย หม่ำนี่เกือบโลค่ะพี่น้องประมาณ800กรัม เนื้อหม่ำเนื้อค่ะพี่น้องค่ะทำเองแซ่บเองกินกับ ส้มผักอันนั้นแม่จ้ากัดเขียวปีแม่ที่สาวเดือนว่าจะเอามาคั่นนะจ๊ะ เป็นบ่ดีแซ่บก็เลยเอามากินคู่กันกับ แซ่บสมแซ่บ กินคู่กันกับหม่ำเนี่ยข่อยค่ะพี่น้องเอ้ยพี่ค่ะพริกลูกโดด มาบัดทีนี้มาปาดเบิ่งกันดูพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเด้อ ปาดจังไดล่ะ กินบ่เบิดดอกค่ะเราต้องปาดแบบว่า เดี๋ยวเด้อ เอานี่ลงก่อนปาดครึ่งนึงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อู้ <laughs> ใส่อันนี้สาวเดือนสั่งมาค่ะพี่น้องใส่สั่งมาแล้วก็ เอามาเฮ็ดเองแบบว่าใส่ใหญ่ใส่นะ อู้เป็นแซ่บแต่หอมหอมหอมพี่น้องเอ้ยอู้ <laughs> หอม เฮ็ดได้3มื้อแล้วจ้ะ หอมเอ้ยน้ำลายแตก หอมน้ำลายแตกอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเด้อ เอาเฮ็ดให้เบิ่งสิเนาะ เบิ่งแบบนี้แล้วก็เอาหม่ำ สมปานได้จ้ะบัดทีนี้ แกเมื่อยพี่น้องอย่าซ่านแกเมื่อย <laughs> มาได้จ้ะมา แซ่บแซ่บไปทำ ฝีมือข่อยแซ่บอยู่แล้วจ้ะบ่ได้บอกไผดอกค่ะเฮ็ดบ่เก่งเนาะก็เลยบ่อยากบอกไผ เพิ่นสิว่าคือบ่แซ่บเพิ่นว่าติเฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่าค่ะหม่ำยักษ์ <laughs> แซ่บเวอร์ กับส้มผักกะหล่ำเจ้าปี แบบ ใบกระเทียมจัดมา ปลาลำใส่ตู้ไว้ค่ะ บ่เสีย กับข้าวฮ้อนๆ แต่ ผักสลัด สีหอม สีเหลา ต้นหอม เงาค่ะ กินบ่เบิดเด้อจ้ะ ออกตัวไว้ เฮ็ดกินหลายๆ มื้อค่ะพี่น้อง แหนมหมูมื้อนั้นก็กินผู้เดียวพี่น้อง เบิดเลย กินจนเบิดผู้เดียวเลย บ่ได้ถิ่มเลยจ้ะ แหนมหมูแผ่นใหญ่ๆ แซ่บนะพี่น้อง หม่ำหอม ต่างหาก อันนี้เขาเรียกหอมแดงฝรั่งเนาะ <laughs> หอมแดง สุดยอด คำเดียว แก้เมื่อยได้ดี อาหารบ้านเฮาเนาะ <laughs> ส้มผัก อยากกินบักพริกกะเหรี่ยงบ้านเฮา พริกหยังก่อนพี่น้อง พริกอันที่เขียวอ่อนมา ที่เขาปลูกเองนำสวนมา ก็อยากกินแบบนั้น มันเผ็ดบ่แซ่บ พริกอัน พริกจินดา มันเผ็ดบ่แซ่บ แซ่บคัก สาวเดือนสั่งใส่แบบไซส์จักเซนติเมตรบุ สาวเดือนลืม แล้วก็เอามาอัน ยัดเนื้อประมาณ 800 กรัม 8 ขีด เพราะว่าใส่ทั้งตับทั้งเนื้อ ไม่ยากหรอกจ้ะ เฮ็ดคือส้มคือหม่ำ แค่เพิ่มข้าวคั่ว เฮ็ดคือส้มแหนมมาซะ เพิ่มข้าวคั่วกับต้มตะไคร้ ปั่น บ่ยาก ครั้งแรกทำหม่ำยักษ์ แซ่บเลย อันก็เจ้าเฮ็ดกินแต่แซ่บ เนื้ออยู่นี่กิโลละ 1,000 กว่าพุ้นพี่น้อง แพงอยู่ น้ำแซ่บ ห่อปิดไว้เลยเก่า ของกินห่อปิดไว้ ใส่กล่องใส่ถุงไว้ ใส่ตู้เย็น ดิบค่ะ มันสุกก็ไปอบค่ะ อันนี้ต้องทำสุก คอลลาเจนกินได้ ต้องไปทำสุก มันก็สิละลาย ละลายไปกับเนื้อกับหนัง ใส่ปลอม ใส่เทียม ใส่คอลลาเจน แม่นบ่ เอิ้นคอลลาเจนน่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาเฮ็ดขายอยู่แม่จ้ะ ซอสเซจ ซอสซิซง ไส้ใหญ่ๆ เขาเลยก็ลองเสิร์ชหาเบิ่ง ไส้ใหญ่ ใหญ่ บ่รู้ว่าสิใหญ่ปานนี้ ได้สามสี่ห้าอันแล้วจ้ะ ใหญ่เติบอยู่เด้จ้ะ ถุงยาวใหญ่ ครับ แล้วปลาขี้มูกอะไร ขออภัยแล้วพี่น้องเด้อ อากาศเย็นคือเก่าค่ะ ค่ำมาติดลบเลยพี่น้อง อากาศเย็น แดดออกเลยมื้อนี้ มันผักแซ่บ แซ่บเข้าไป แต่ต้องกินคำใหญ่ๆพี่น้อง พริกโป๊ะใส่แบบ ปลาหน่วยนี้มันหน่วยใหญ่ เป็นหอมกัดจับ เขา เสียง อื่นกลับไปเฮ็ดงานอีก บ่แล้ว ความสะอาด ว่ามันจะเฮ็ดคลิปกิน คลิปทำงานก็มีอยู่ค่ะ คลิปเก็บเห็ดก็มีอยู่ค่ะ เบิ่งข่อยมันทุกคลิป เข้าไปค้นหาชีวิตคนให้มันเบิดจ้ะ จะค่อยสิมาติชมคนอื่น มันตั้งแต่คลิปกินเนาะ เจ้าคนรู้จักสาวเดือนก็คลิปกินแหละจ้ะพี่น้อง ก็คลิปเก็บเห็ด หวานไปเที่ยว ก็เลยมาเม้นว่า เออ คลิปอัน แม่ๆข่อยนี่ล่ะ เออ ก็ติดตามข่อยอยู่ ก็รู้ว่าอยากเห็นอันคลิปไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ เขาเลยว่าคลิปเก็บเห็ดเขาก็มี คลิปทำงานเขาก็มี <laughs> เขาบ่ได้ว่าเพิ่นจ้ะ เขาบอกเพิ่น นี่แต่คลิปกินเพิ่นว่าเนาะ สลับกันไปเนี่ย เขาก็เฮ็ดคลิปสองช่องทาง ก็ยังว่าสองช่องทางอยู่ คลิปหนึ่งก็ไว้ละเก็บเห็ด เพจหนึ่งก็ไว้เก็บเห็ด คลิปหนึ่งก็กิน <laughs> ก็ละนั่น นาย แล้วว่าเขากินกินโว้ย ทำงานก็มีอยู่จ้ะ เก็บเห็ดก็มีเด้อ แต่ว่าเห็ดยังบ่ออกดอกจ้ะ หิมะยังบ่ไปอยู่ พี่น้อง สาวเดือนจะเก็บไว้กินมื้อหน้า บ่หรอกมันไง กินอิ่มนี่แหละจ้ะ พอดีอิ่มนี่แหละ ใหญ่เลย 800 กรัม <laughs> เฮ็ดพะโล้พะงาม เพราะว่ามันก็เป็นตาเบิ่งตากินเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้น่าสนใจ คนก็สิสนใจตั๊วเนาะ แม่นบ่ <laughs> เห็นว่าเฮ็ดพะโล้พะงามกินก็บ่เบิด มันใหญ่ๆ ไว้เฮ็ดให้คนสนใจ ไปจ้ะ นี่ค่ะ แล้วเรากินไม่หมดเราก็ปิดไว้อย่างนี้ ปิดไว้แล้วก็ไปใส่กล่อง แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าข้อยคั้นจนเป็นคามือค่ะ ส้มหม่ำแต่ละอย่าง ถ้าเฮาคั้นบ่เป็นส้มเป็นหม่ำ มันสิเน่าสิบูด แล้วก็เครื่องปรุงเกลืออะไรต้องถึง ต้องคั้นมันเป็นคามือ มันจั่งจะบ่เน่าเวลาเฮาไปตากแดดตากลม สาวเดือนตากลมตากแล้งไปเด้อค่ะ ตากในบ้าน <laughs> ตากอีติ้งในบ้าน ตากความร้อนในบ้าน เอาละค่ะพี่น้อง มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางสาวเดือนไกลบ้าน สาวเดือนคำตาสวด สาวเดือนชาแนลค่ะ ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจด้วยจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ